สวัสดีสุกุสุคนยามแรงๆไต้หวันครับผม
เจเจเจพุ่นบ่ได้เอามายิ้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาใส่ด่างคือเก่าครับผมบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมือเลยพี่น้องเด้อพระเจ้าพากันมันอยู่พี่น้อง ผมกับหัวตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วครับ กับไปกับไส้มา
นางไม่หาส่วนบ่พอสิ
เออ ดังไหมฮะ
บอกยุแกะให้
ดังไหมฮะส่วนบ่มันอยู่เด้พี่น้องพุ่นนะ
โอ้เอา
พุ่นครับมันอยู่เด้ครับผมพุ่น
ตายดีเลย
มันอาจจะเห็นบ่ชัดแน่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเพราะว่าผมบ่ได้ลงน้ำเด้อ มันอยู่ครับผม
ที่ได้ใช่
มันอยู่พี่น้องมันอยู่ ถือว่ามันอยู่ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่
เบียร์ผู้ใดอยู่ตู้เย็นนะเอามาป๋องหนึงเด้อ
รักนะเยี่ยวกูรักเบียงบองนึง <laughs>
ยิ้วติดทั้งหลังเลยยิ้ว
ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วครับผม ฝนมาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องหาอยู่หากินในต่างแดนชีวิต ชาวไทย คนไทยในไต้หวันพี่น้อง
เจ้าไว้ไหน เนี่ย
นี่ครับผมเนี่ย มารับชมครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่เราพี่น้องฝนจะตกครับผม ตกหมดมือเลยมื้อนี้พี่น้อง
กู้วะเนี่ยหรือไล่อีกเนี่ย
น้ำน้ำกำลังขึ้นครับผม น้ำกำลังขึ้นหลายอยู่ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้พุ่นครับพี่น้องติดอยู่ พุ่นนะ น้องเคยกะ
เออป่ามันป่าป่ามันน้อยเท่านี้เนี่ย
น้องเคยมาไหมเนี่ย
ช่วงยามมา มันเล่นน้ำบักไร
เออป่ามันเนี่ยเขาปล่อยเรื่อยเนาะ
พอได้กินอยู่ว่าเนี่ย
บ่จำเป็นต้องไปหา
เอาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับเนี่ย กินแต่น้องเก่าเลยพี่น้องมีน้องเดียวเด้ น้องอื่นก็กินบ่ได้นะ
บ่กู้ด้วยใส่ไว้เนอะ
เออให้เรามายามารถมื้อเช้านะ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องพอได้นั่นอยู่ ผมก็ บ่ได้มาครับมื้อนี้บ่ได้ลงเนาะแล้วก็บ่ได้ไลฟ์สดพร้อม ก็บ่ได้บ่ได้ลงนำเขาเจ้า ฝากกดติดตามนะพี่น้องเด้อช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมงานก็หลายครับผม งานหลายหมูก็หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ได้ย้ายลงเลี้ยงใหม่ <coughs> พาพี่น้องรับชมมันค่ำแล้วครับเนี่ยมันมืดแล้ว มาให้พี่น้องรับชมเบิ่งว่า มันเป็นจังได นี่ครับผมน้องหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง
อ๋อไปว่ามันติดอยู่เหลียวเห็นอยู่เนาะ
พอได้อยู่ด้วยเนาะ ตีจะตีดังเก่านี่ละ นี่พี่น้อง จากสามจากสามสี่นาทีกันพี่น้อง ยาวหลายเขาเจ้าก็บ่อยากเบิ่งเนาะก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเด้อ อายุหากินในต่างแดนที่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยทำไปปล่อยป่า
ผู้ใดปวด
จีน
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยชีวิตในต่างแดนครับผม ก็จะประมาณนี้แหละเอามาให้พี่น้องรับชมกันเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเขาก็เจ้าขึ้นมาก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่ง จะเข้าครับผมมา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 
แก้ดังให้กับจักว่าแก้เราได้บ่นะ
โอ้เตรียมถุงงานเนี่ย
ตองเปาะเนาะ
นี่สาวได้จังไดบัดเนี่ยเอา
เดี๋ยวค่อยไปกู้ ค่อยเห็นไหมเดี๋ยวค่อยไล่ไหม ได้ได้ยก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 โอ้
ไม่ยืนเลยนะมึงอ่ะ
บุญยังกระจำยก โอ้เขาทาอยู่
หมูมันห่อต้น
เขาทาอยู่ บ่แม่นหมูข่อยดอก
สิบบวกคนนี้ฮะ
สิบบวก สิบตัว
แม่นสิบกว่า
โอ้เขาทาเขาทาอ่ะ ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องมากับกดไลค์กดแชร์ มานี่ดอกได้พ่อ
โอ้ด่างนี่มันด่างมีปมผม
มันดังมีปั๊มมันก็เลยไล่ยาก ดังมาจากเมืองไทยพี่น้องโอ้
แต่ว่า แต่ว่าคักเลย
อาจจะมืดแน่เด้อ
ต้น
เนี่ย พอได้อยู่ได้หลายเจอไปแล้ว
ไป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 
สิบกว่าตัวไปละไปพอได้ก้อยพอได้ลาบไป พอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ
ยังถึกอีกแล้วบ่
มากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะช่องบ่าวต้นสาวเจน
อ่าถึกอีกแล้ว
Channel ไป อยู่ธรรมชาติยามมันแรงๆไปพอกันคลิปหน้าผม ขอบคุณครับ